สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่างภุชงค์นะครับ วันนี้ผมก็ กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หยุดงานนะครับ ไปประมาณ 3-4 วันนะครับนะก็ มาเริ่มต้นด้วยงานนี้กันเลยนะครับ ก็มีลูกค้าส่งเข้ามานะครับ แต่ว่าแบบเนี่ยก็คือแบบ <laughs> เห็นแล้วบอกเลยว่า ผมต้องไปหารูปใน Google อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมหามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โลโก้นี้นะครับ เป็นโลโก้ขนาดนะครับ ปักหน้าอกเสื้อเนาะ ก็ถ้าเป็นเสื้อนักเรียนหน้าอกนะครับ จะไม่ใหญ่มากนะครับ ลายจะไม่ใหญ่มาก ผมก็จะเอาประมาณสัก6 เซนนะครับ 6 เซนแล้วกันนะครับ 6 เซนนะครับ แล้วก็ ข้างล่างนะครับ เขียนว่าโรงเรียนบ้านอย่างวะ <laughs> เดี๋ยวนะ ผมดูในไลน์กันนะครับ โรงเรียนบ้านอย่างวะ โรงเรียนบ้านงิ้ว แบ่ บอแอแบเอกแบโทแบ่ โรงเรียนบ้านงิ้วแบ่นะครับ โอเค ผมพิมพ์ไปก่อน โรงเรียนบ้านงิ้วแบ่นะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็นโลโก้โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลนะครับ สงสัยโรงเรียนบ้านงิ้วแบ่นี่ก็จะเป็นโรงเรียนคุณภาพเนาะ ก็ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ส่วนรูปนี้เนี่ยผมก็จะเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับ เราจะวาดบนรูปนี้แทนนะครับ ส่วนรูปนี้เอาไว้เป็น ตัวอย่างนะครับเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดเรื่องวงกลมเรื่องตัวหนังสืออะไรพวกนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยกันก่อนอื่นก็ ปรับขนาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะล็อกภาพนะครับ กด K ล็อก ลายนี้จริงๆเป็นลายที่ง่ายนะสำหรับผมนะ ง่ายมากนะครับ ไม่ยากเลย ก็วาดตรงนี้ก่อนเลยกัน ใช้ input A นะครับวาด โดยที่เราไม่เคยจะรู้ เธอจะมีเจ้าของ ชายเขาจูงมือกัน ชายเขาหอมแก้มกัน ฉันถึงไม่มีสิทธิ์จะ จริงๆผมอยากจะทำแบบเป็นเหมือนรวงข้าวด้วยซ้ำนะ แบบเป็นก้านมาอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่แบบเข้ามาอย่างนี้ครับ มันก็ ต้องทำตามแบบเขานะครับ มันก็เลยทำให้แบบเนี่ยมันมีเส้นโยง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  จริงลายไม่ใหญ่นะ แค่นี้นะครับ เนี่ย เราดูจากสภาพนะ ทีนี้วาดดาวนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิควิธีวาดดาวนะครับ วาดแล้วจะทำให้ดาวปักออกมาสวยนะครับเดี๋ยวผมวาดดวงใหญ่แล้วกันนะครับ เริ่มนะครับจากแขนก่อน ผมเรียกแขนแล้วกันนะ มาอย่างนี้ครับเข้ามุมนะครับ จากนั้นหากึ่งกลางครับ เดี๋ยวผมดาบให้ดูดีกว่า ถ้าผมวาดไปเลยเดี๋ยว คนอื่นอาจจะงงนะครับ กึ่งกลางหายังไงนี่ผมหาประมาณนี้นะครับ สมมติกึ่งกลางมาประมาณนี้นะครับ เป็นจุดตัดนะครับระหว่างดาวเนี่ยระหว่างชิ้นส่วนนะครับเป็นจุดตัดนะครับ อย่างเงี้ยลงมานะครับดูนะครับจะวาดให้ดูนะ ละเลย โอเคตรงนี้ นี่แบบนี้ นะครับให้มันวิ่งตัดแบบนี้นะครับ ให้วิ่งตัดแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็ copy นะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับ copy นะครับก็ คลิกขวาลากนะครับ แล้วก็พลิกกลับด้านนะครับเนี่ย mirror นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็วาดปิดนะครับก็คือส่วนหัวนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ทีนี้ข้อดีของดาวรูปแบบนะครับรูปแบบนี้นะครับ ก็คือ นี่หรือว่าผมจะเอาเริ่มมาจบกันเนี่ยเดี๋ยวบอกข้อดีแป๊บนึงนะ ให้มาเริ่มตรงนี้นะครับแล้วมาจบตรงนี้ตรงปลายนะครับ ไปจบตรงหัวนะครับ ถ้าหลายๆท่านนะครับเคยปัก ดาวนะครับเคยปักตัวหนังสือที่เป็นเคยปักโลโก้ที่มันเป็นดาวเนี่ยนะครับพวกดวงเล็กๆเนี่ยจะเจอปัญหานะครับเข็มมาจุกอยู่ตรงกลางนะครับ มาจุกตรงกลางตรงนี้นะครับทีนี้ทำให้ตรงกลางมันบุ๋มลงแล้วงานมันไม่สวยนะครับ ตรงกลางมันจะบุ๋มลงหรือว่าแบบแข็งอะแข็งจะแบบ เวลาปักแล้วแบบเสื้อนักเรียนกระเด้งตามเข็มอะนะครับ ถ้าคุณวาดแบบนี้นะครับจะทำให้ลายมาจบตรงนี้นะครับตรงนี้จะไม่แน่นจนเกินไปนะครับเพราะว่า ชิ้นส่วนเนี่ย มันจะทับตรงนี้แค่เล็กนิดเดียวนะครับจุดทับจะทับแค่เล็กนิดเดียวนะครับ ตัดปุ๊บนะครับ แล้วก็ตัดปุ๊บนะครับแล้วก็ เก็บนะครับจากนี้ขึ้นไปนะครับก็จะทำให้ตรงนี้ไม่กระจุกนะครับตรงนี้ไม่กระจุกแล้วก็ทำให้ตัวดาวเนี่ยสวยคมนะครับเห็นไหม ต้องปักดูนะครับ ต้องปักดูต้องลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการวาดดาวก็ไปลองทำกันดูนะครับ ทีนี้ต่อมาก็ผมจะ Copy นะครับ ย่อให้เล็กลงนะครับ นี่ ทีนี้ก็ Copy สองฝั่งนะครับ ก็เป็นแค่เพียง อากาศ อันนี้โทษทีนะครับ อันนี้ผมว่าผมใช้ซาตินดีกว่านะครับ ซาตินก็ มันอยู่ที่แนวคิดนะครับว่าจะวาดยังไงตัวผมเนี่ยจะเอาเป็น มงกุฎกลางนะครับแล้วก็เก็บด้วยขอบนะครับดูนะว่าผมทำไง นี่อันนี้มงกุฎกลางนะครับทีนี้เก็บด้วยขอบนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็จะดูมีมิตินะครับหรือ จะใช้ทาทามินะครับแบบนี้นะครับ ที่เห็นกันบ่อยๆจนคุ้นตานะครับจะเป็นแบบนี้ ไม่ผิดนะครับทำได้หมดเลย นี่อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่หรือแบบนี้ก็ได้เนี่ยที่เห็นคุ้นตานะเห็นกันคุ้นตาก็จะเป็นลักษณะเนี้ยเรียบๆนะครับเนี่ย อันนี้เขาใช้ซาตินนะครับเห็นไหม อันนี้เขาก็ใช้ซาตินนะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะทำให้มันเป็นเหมือนมงกุฎนะครับนี่มงกุฎเรือนะครับ แบบนี้ นะครับ นี่ต่อมาก็เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งผมจะใช้เป็น พื้น ทาทามินะครับ แบบนี้ จะเปลี่ยนไป สักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอทำมัน นี่แบบนี้นะครับแต่ยังไม่พอครับ ยังไม่พอนะครับ ผมก็จะเน้นตรงเลขหนึ่งเนี่ยให้ นูนขึ้นมาเพื่อให้เกิดมิตินะครับ ครับ นี่ แบบนี้ ทีนี้พอเด็กนักเรียนนะครับเดินผ่านผมเห็นโลโก้นี่รู้เลยนี่งานเรานี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นความภูมิใจเล็กๆของช่างบล็อกนะครับ ตอนสมัยแบบเสื้อเหลืองในหลวงอ่ะ แบบที่ปักกันบูมๆอ่ะโอ้โหเดินไปเดินผ่านไปที่ไหนก็เห็นแต่งานเรานะครับ ก็ภูมิใจนะครับ เห็นงานเราเดินผ่านเห็นงานเราอยู่ในตลาดนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อนะครับ จริงๆผมจะทำถ้าจะทำรอบนี้ก็ได้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มิตินะครับถ้าทำรอบอะ แบบนี้แหละนะครับยังดูเป็นมิติดีนะครับอาจจะ พื้นบางๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องแน่นไม่ต้องหนามาก อะไรเงี้ย เนี่ย ก็จะดูมีมิตินะครับแบบมีเรียบแล้วก็มีเลขหนึ่งเด่นขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาก็ ธงนะครับธงแบบนี้นะครับ ตัวธงชาติก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำน้ำเงินก่อนนะ เฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน
ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันขอร่มสักคันดูที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขา ก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหลีกร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่กระทบตา
ใช่ไหม เมื่อไม่มีฝน บนท้องฟ้าไม่มีอะไร ฉันมองจากตรงนี้
เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยไปอยู่แค่นั้นสุดที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้ไกลที่ไหนอยู่แค่นี้
อันนี้ผมก๊อปมาวางเลยนะครับ ไม่ได้พิมพ์นะครับอ๋อมีขาด ไม่มีขาด <laughs> ลงในบ้านนิ้วแบนะครับ นิ้วเบ นิ้วเบ เบ บอเอเบ บอแอแบเอกแบโทแบ ใช่ป่าวะ ผมตกภาษาไทยไปเนี่ย <laughs> บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนจะมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุ ฟอนต์นะครับ ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ตัวนี้สวยนะ
เคยเห็นเธอที่ลมผ่านมาเต็มไปด้วยร่องรอยและความลำบากฉันได้เห็นแล้วมันปวดใจไม่ใช่เพียงแค่เศษที่ชู ฉันจำเป็นไม่เคยได้ยินมาแต่คอยเธอลองโยนลมที่ถือไว้นา โยนมันออกไป
บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนฉันมองจากตรงนี้ นี่ผมกรุ๊ปชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็ตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นน้ำเงินใช่ไหมผมก็ย้ายไปอยู่ด้วยกัน นะครับ แต่ว่าอันนึงผมจะจัดกลุ่มให้มันกึ่งกลางนะครับ นี่ใช้ตัวนี้นะครับ นี่กลางละนะครับ ตอนแรกมันถ้ามันไม่กลางใช่ไหมเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้จัดนะครับ ปึ๊บ นี่กลางเห็นไหม อยู่ที่จะมอง โอเค ต่อมาก็วงกลมนะครับ โอเค ความหนาประมาณนี้นะครับ ได้อยู่ รองพื้นนะครับ ผมจะใส่เป็น under run center run นะครับ
เพราะฉันก็มีน้ำตา
ทีนี้ก็มาจัดขนาดใหม่นะครับ เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีวงกลมใช่ไหม ทีนี้มันมีวงกลมแล้วก็ต้องย่อให้มันเล็กลงอีกนะครับ ผมจะใส่ประมาณแค่6เซนพอนะครับ 60 นี่ แต่ตัวหนังสือผมว่าเอาใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ความสูงนะอยู่ที่2เซน2มิลกว่านะครับ มันเล็กไปนะครับ นี่แบบนี้ จะได้เห็นชัดๆนะครับ
ช่วยจับมือฉัน และมองตาฉันให้นานโอบกอดกันเหมือนวันวาน
โอเค เสร็จแล้วนะครับ คาดว่าน่าจะสวยกว่าแบบนะ ถ้าผมตีตามแบบนี้ผมตายแน่เลยนะครับ <laughs> แบบนี้แหละนะครับ สวยแล้วนะครับ โอเค ก็ นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เซฟก่อน กันเหนียวนะครับ ทีนี้ผมจะมาพรีวิวให้ดูนะครับว่าลายนี้วิ่งยังไงนะครับ
รอยตาคู่เดิมของเธอ ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ และปากที่คอยพร่ำเพ้อว่าเธอ รักฉัน เธอเคยส่งยิ้มให้กัน ความทรงจำเก่าๆกับตัวฉันเลือนลางและค่อยๆหายไป จากใจของเธอ แต่ฉันยังคงรู้สึกเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ยังมีความอบอุ่น
โอเค
อยู่ ที่ปลายตา
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ จบไปแล้วนะครับ งานนี้ง่ายๆนะครับ ถ้าใครเอางานนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็วาดไปด้วย ผมมั่นใจได้เลยว่าคุณทำได้แน่นอนนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากได้จักรปักคอมพิวเตอร์นะครับ มือ2หรืออยากเรียนออกแบบลายปักนะครับ คอร์สออนไลน์ก็มีนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ที่ เพจนี้นะครับ หรือเบอร์โทรนะครับ 0912098005 นะครับ ช่างภุชงค์นะครับ มีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย